กะกราบสบายดีพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องเข้าป่า อยู่ป่าหัวนา พามากินหมากลิ้นแมวหมากลิ้นแมวหรือว่าหมากเล็บแมวพี่น้อง ช่วงนี้ก็คือสิสุกนำแหละพี่น้องช่วงนี้ก็ดี ก็ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ว่ามันสุกหรือยัง ก็ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง กะกกนี้ก็สุกนำแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันสิมีหมากสุกแหน่หมากดิบแหน่ มันก็สิอยู่สูง กกนี้ก็อยู่สูงพี่น้อง ก็มาเบิ่งงานี้กันพี่น้องงาที่ว่ามันเสื่อยลงมา มันก็สุกบ่ทันหลายพี่น้อง ก็สิสุกบ่ทันหลายปานใด นี่ห่วงห่วงหนึ่ง มันก็เริ่มสุกนำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่างานี้ยังดิบหลาย สุกด้ามหมาก ประมาณ สามสี่ มื้อ คือสิสุกเบิดงานี่ สามสี่ มื้อหรือว่าอาทิตย์หนึ่ง หมาก เล็บแมวหรือว่าหมากลิ้นแมว แต่ว่าทาง บ้านของ เซียนเล่นี่สิเอิ้น หมากลิ้นแมว แต่ว่าเคยได้ยินทางอื่นเอิ้นว่าหมาก เล็บแมว พวมกำลังแซ่บพี่น้องซ้ำ หักเอาก่อนจักงา ได้แล้วงาหนึ่งพี่น้อง เอาอีกงาน งานนี้ก็สุกหลายเติบ โอ้งานนี้หักยากว่ะ หักมือเดียวมันก็ มันบ่บ่แข็งพี่น้องแต่ว่ามันหยาบ แล้วก็มีหนามนำ ถ้าหักบ่ถูกจังหวะนี้หนามมันก็ปักเอา แน่สีกซ้ำ ก็พี่น้องก็เคยได้ยินอยู่บ่นี่เคยได้ยินบ่นิทานที่ว่า ลิงกับเสือ ผู้ใดมือน้อยค่อยหยิกค่อยยอม ผู้ใดมือใหญ่ยอมเอายอมเอา แต่ว่าก็เว้าบ่เป็นนะพี่น้องลืมหมดแล้วนิทานเรื่อง ก็ได้มาสองงาพี่น้อง เอาไปกินอยู่เถียง มันก็สิสุกหลายอยู่พี่น้องแต่ว่ามันสูง มันสุก งาเทิงแห้งสุกจนสิเบิดแหละ พู้นแต่ว่ามันสูง บ่ได้เอาไม้มาแหมน บ่ได้ถือไม้มา ก็ได้ได้อยู่สองงาพี่น้อง ไปเบิ่ง รอไปหาเบิ่งกกใหม่อีกพี่น้อง แต่ว่าพ้อกกต่ำ พอสิได้หลายแหน่ ก็สิตัดภาพไป เบิ่งกกต่อไปกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่ง กกต่อไปกัน ก็ไปเบิ่ง กกต่อหน้าพี่น้อง กกนี้ก็ สิบ่หลาย นี่เนาะ บ่หลายปานใดกก โอ้หลายเติบอยู่พี่น้องแต่ว่ามันบ่ทันได้สุก มัน กำลังสุกดาม สองสามหน่วย ยังดิบอยู่ หมากใหญ่อีหลีพี่น้องกกนี่ กกนี้หมากดิบมันยังหลายพี่น้อง ประมาณอาทิตย์ปลายคือสิสุกเบิด ก็ไปเลาะเบิ่ง กกใหม่อีกพี่น้อง นี่ก็สิเป็นไร่ไร่มันเขาเจ้าเนาะพี่น้อง อยู่ อยู่ตีนตีนภูไร่มันเขา และสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวถ้าให้ มันสุกหลายกว่านี้แล้วสิมาหาเลาะกินอีกพี่น้อง แล้วก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีก ฝากพี่น้องกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้แหน่เด้อพี่น้อง เพื่อผมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป ขอบคุณครับ